ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือ ก็หน่อไม้หวานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปหักหน่อไม้หวานกันค่ะ อันนี้แม่ดาเอามาปลูกนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานเนาะ นี่นะคะ หน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานนี่นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปผัดเนาะ เพราะว่ามันจะหวานรับประทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาลองชิมให้ดูเด้อ รับประทานสดก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปลวกเอาไปเผานะคะ เอาไปผัดก็ไม่ต้องต้มค่ะ ผัดได้เลยนะคะฝานๆแล้วก็ผัดได้เลยนะคะ หน่อไม้หวานนี่นะคะ ปลูกง่ายค่ะ รับประทานง่ายด้วยนะคะ ทั้งกรอบทั้งหวานนะคะ เหมาะสำหรับเป็นหน่อไม้ผัดนะคะ ผัดใส่หมูหรือว่าผัดใส่ไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่ารับประทานสดก็ได้ค่ะ อันนี้คือหน่อไม้เราปลูกเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหน่อไม้เนาะ นี่หน่อไม้ของแม่ดา เดี๋ยวแม่ดาจะให้ดูเด้อ อันนี้คือหน่อไม้ หน่อไม้ฮวกเนาะ หน่อไม้ฮวก หน่อไม้อันนี้จะต้มอร่อยมากเลยนะคะ หอม แล้วก็เหมาะสำหรับเอาไปเผา เผาแล้วก็ทำเป็นหน่อไม้ซุปนะคะ ซอยๆๆแล้วก็ซุป หรือว่าจะทำเป็นหน่อไม้อัดก็ดีสุดยอดเลยนะคะ หน่อไม้อันนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เยอะเนื้อเยอะค่ะ แล้วก็อ่อนนิ่มหอมนะคะ หน่อไม้ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ หน่อไม้ป่าเนาะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ เดี๋ยวให้ดูหน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้ไร่นะคะ แต่มันจะมีไร่สองอย่าง อันนี้คือหน่อไม้ไร่มองเนาะ อันนี้คือจะหน่อไม้กุนะคะ อันนี้หน่อไม้กุนะคะ หน่อไม้กุนี่ก็อ่อนนิ่มเอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มนั่นเองนะคะ หรือว่าจะไปเผาก็ดี แต่มันจะแดงนะคะ หน่อไม้นี้มันจะแดง เวลาเราเอาไปต้มนะคะ มันจะแดง แต่ว่าลำต้นที่แก่ๆมันนะคะ ที่อยู่บนภูเขา เราตัดมาทำเป็นฝาบ้านนะคะ หน่อไม้อันนี้นะคะนี่ เพราะว่าลำของมันจะใหญ่แล้วก็สวยนะคะ เรียว นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะให้ดูเด้อ นี่ค่ะลำแก่ๆมันก็จะมาทำเป็นพื้นบ้านหรือว่าฝาบ้านนั่นเองนะคะ หน่อไม้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ รับประทานได้หรือว่าทำเป็นสมัยโบราณรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ ก็จะเอาไม้นี่แหละค่ะ ไปสร้างบ้านคือทำเป็นพื้นบ้านฝาบ้าน เขาเรียกว่าบ้านไม้ไผ่หรือไม้กุนั่นเองนะคะ หน่อก็กินได้ลำแก่ก็มีประโยชน์นะคะ วันนี้แม่ดาก็มาหาด้วงหาหน่อไม้ค่ะ หาทุกอย่างนะคะ แต่ไม่ได้เอามีดมาเลยนะคะ ไม่เตรียมพร้อม ความจริงว่าจะมาดูเห็ดแต่เห็ดมันไม่ออกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้หวานเหมือนกันนะคะ อันนี้พันธุ์ใหญ่เนาะ อันนี้พันธุ์หน่อใหญ่ค่ะ มันจะมีสองสายพันธุ์ พันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่ อันนี้จะหน่อใหญ่มากนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้ไร่ยังไม่เกิดดีเท่าไหร่นะคะ โอ้โห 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 ดินโคลนถล่มค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเนาะนี่ ว้าว ลึกจังเลย ไปได้ไหมเนาะนี่เนาะ ติดโคลน ติดโคลน นี่ผามุดล่องน้ำเลยนะคะ โอ้โห ก่อนนี้ไม่มีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้หวานพันธุ์ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มี อุ้ยเจอแล้วหนึ่งหน่อ นี่นะคะ อุ้ยเจออะไรไม้ไผ่ นี่นะคะหน่อ นางดินอยู่เลยนะคะ นี่หน่อใหญ่นะคะ นี่ค่ะหลายหน่อจ้ะ นี่นะคะ อันนี้คือหน่อไม้หวานหน่อใหญ่นะคะ อันนี้ แม่ดาเอามาปลูกไว้นะคะเลาะริมสวนนะคะ นี่หน่อนี้ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ หน่อนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเด้อนี่ พูดถึงมันก็ขายดีนะคะ หน่อไม้หวานเพราะว่าพร้อมรับประทานได้เลยนะคะไม่ต้อง ต้มนะคะไม่ต้องเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะหน่อใหญ่มากนะคะ พร้อมรับประทานได้เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลา มาต้มนะคะเพราะว่ามันไม่ขมเนาะ วันนี้เราก็ได้หน่อไม้เยอะแล้วค่ะ นี่นะคะสวยไหมคะ แล้วจะถือยังไงทีนี้ มีดก็ไม่ได้เอามา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ อันนี้คือหน่อไม้หวานเนาะ